เจ็ดสัญญาณที่คุณอาจเป็นไทรอยด์ต่ำ หลายคนนะคะไม่รู้ว่าไทรอยด์ต่ำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด โดยเฉพาะถ้าเริ่มมีอาการเรื้อรังแบบไม่รู้สาเหตุ เดี๋ยววันนี้เรามาลองเช็คกันนะคะว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ก็คือ หนึ่ง ง่วงบ่อย เพลียง่ายทั้งทั้งที่นอนเยอะ แล้วก็รู้สึกว่านอนพอนะ สอง น้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ สาม ผิวแห้ง แล้วก็ผมร่วงง่าย สี่ หน้าบวมตาบวมดูแบบตัวพองๆขึ้นมา ห้า สมองเบลอความจำไม่ค่อยดี หก ประจำเดือนมาไม่ปกติ แล้วก็เจ็ดนะคะ รู้สึกว่าซึมเศร้าหงุดหงิดง่าย ถ้ามีหลายข้อพร้อมกันต่อเนื่องเนี่ย อาจถึงเวลาที่เราควรเช็คระดับฮอร์โมนไทรอยด์ได้แล้วนะคะ วันนี้นะชิวมีวิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นมาฝากก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าเครียด ลดความเครียดสะสม แล้วก็เสริมด้วยตัวช่วยที่สนับสนุนภูมิคุ้มกันได้อย่างนี้เลยค่ะ ยูคอมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เช่นพวกโสม ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ เห็ดยามาบูชิตาเกะปลอดภัย มีอย.ด้วยค่ะ จะช่วยดูแลนะ ช่วยสนับสนุนภูมิคุ้มกัน เสริมร่างกายเราเนี่ยให้สมดุล ส่งเสริมระบบไหลเวียนให้ดีขึ้นค่ะ อย่ารอให้ร่างกายของเราเนี่ยส่งสัญญาณเตือนซ้ำๆซ้ำๆนะ เริ่มดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ ด้วยยูคอค่ะ ใครอยากได้นะคะ ชิวปักพิกัดให้ในตะกร้าเลยค่ะ มีโปรลดอยู่ด้วยนะ ลองกดดูสิคะ